ที่นี่ก็จะมีคนไทยทำงานด้วย
สวัสดีจ้ะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง เปรียวกับพาพี่น้องมาชมสวนดอกไม้เนาะค่ะเนาะ หลายแน่เด้อพี่น้องจ๋า เห็นบ่ สวยบ่ค่ะพี่น้องจ๋า สวยมากเลย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาดามกำมะลอสิมาเว้าเกี่ยวกับดอก pelargon เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ก่อนจะมาเป็นดอก pelargon สวยๆงามๆวางบนโต๊ะขายแบบนี้ เขาใช้เวลาในการปลูกในการดูแลจั่งใด เดี๋ยวมาดามกำมะลอสิมาเล่าสู่หมู่เจ้าฟังค่ะพี่น้องจ๋า ดอก pelargon นี่เด้อพี่น้อง มีทั้งหมด200กว่าสายพันธุ์ แต่ว่าเขาเลือกมานี่สีสันนี่ให้เข้ากับลูกค้าของเขาที่อยู่แถบนี้เขามักแบบใด แต่ละปีเขาขายแบบใดดี สีใดขายดีที่สุดเขาก็จะเลือกมาขายค่ะพี่น้องจ๋า แถบทางนี้สิมักสีชมพู แล้วก็สีแดง แล้วก็สีขาว แล้วก็สีผสมเล็กน้อยจั่งซี้นะจ๊ะ เขาก็จะเลือกมาเฉพาะสีที่ขายดีนะคะพี่น้องจ๋า และเป็นที่นิยม มาเริ่มกันเลยจ้ะ สิเล่าสู่ฟัง ก่อนอื่นเลยเด้อค่ะ พันธุ์ที่ว่าเขาสั่งมาเนี่ยค่ะ พันธุ์พวกนี้เด้อค่ะ เป็นต้นเล็กๆ ขนาดเล็กๆนะคะ คือเขาตัดยอดมา ชำมา แล้วเขาก็สั่งเป็นต้นละค่ะ ยอดละ อยู่นี่เขาจะขายเป็นยอดละนะคะ เขาสั่งมาจากเดนมาร์ก แล้วเขาก็จะมาปลูกค่ะ ปลูกแล้วก็ดูแล ถ้าเริ่มปลูกเดือนมกรานะคะ จะใช้เวลาในการดูแลอยู่ประมาณ 12 อาทิตย์ค่ะพี่น้องจ๋า หลังจาก 12 อาทิตย์ ก็ในช่วงหน้าหนาวนะคะ ต้นไม้ดอกไม้สิโตช้า สิใหญ่ช้า ก็เลยใช้เวลานานแหน่จักหน่อย แต่ถ้าช่วงเป็นช่วงเมษาพฤษภาช่วงนี้ค่ะ การปลูกก็สิใช้ระยะเวลาสั้นแหน่
6 อาทิตย์ก็เก็บขายได้แล้วค่ะ
พอเริ่มยาวเราก็มาตอนกิ่งค่ะ ตอนกิ่งตอนยอดแล้วก็ปลูกต่อ เฮ็ดวนเวียนอยู่เนี่ยค่ะ จนขายไปจนฮอดเดือนสิงหาคมค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะเป็นดอกไม้ของเมืองหนาวฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะเนาะ อันดอกอันนี้ชื่อว่า pelargon เด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ พอเราปลูกเสร็จแล้ว เขาก็มาตั้งไว้เทิงโต๊ะนะคะ โต๊ะทุกโต๊ะนี่ ดอกไม้สิอยู่ประมาณ 600 ต้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พอต้นไม้เริ่มใหญ่ประมาณนี้ เขาก็จับออกมาแยกค่ะ แยกระยะห่างบ่ให้เขาติดกัน อันใดสวยๆเขาก็จะคัดสรรไปขาย เหมือนช่วงเนี่ยค่ะ เดือนพฤษภาเนี่ย เมษาพฤษภาเนี่ย เขาก็เตรียมเก็บออกไปขาย สีแดงเนี่ยเป็นอิหยังที่ขายดีมากๆค่ะ เขาก็เลยปลูกสีแดงหลายนะคะ แต่ละปีดอกไม้เขาจะขายดีที่สุดคือสีแดง
แล้วสีแดงนี่ก็มี
หลากหลายเด้อค่ะ โทนเฉดสีหลายมาก สีแดงอ่อน สีแดงเข้ม สีแดงดำผสมเหมือนกับสีเลือดอิหยังซี้นะคะ แล้วก็มีสีแสดจั่งซี้นะคะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ สังเกตจากใบจะบ่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ดอกสวยนะคะ ก็คนก็นี่บ่ค่อยนิยมหลายเท่ากับ ดอกเพลกูดที่เปียวโชว์ไปอันแรกนะคะ แต่เราก็มีไว้เพื่อหลากหลายสำหรับคนที่เขาชอบอะค่ะ นั่นล่ะค่ะ นี่ก็เป็น pelargon ที่เปียว มานำเสนอนะคะแล้วเปียวก็จะมาเว้าเกี่ยวกับอัน mårbacka pelargon
เห็นบ่ เราตัดยอดแล้วเอาไปปลูกไปเพาะชำต่อได้หลายปีเด้อค่ะ mårbacka pelargon แต่ว่าเป็น พันธุ์ของ mårbacka นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า
ส่วนอัน pelargon mårbacka ตัวนี้เด้อค่ะ เพิ่นก็จะเก็บไว้ทุกปีอะค่ะ แล้วก็ตัดแค่ยอดไปเพาะชำ แล้วก็เก็บต้นเก่าไว้ คือพันธุ์นี้เป็นที่ว่าหายากมากค่ะ เพิ่นเก็บสะสมไว้ 10 ปีแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แล้วเพิ่นก็ตัดทุกปี มาต่อสายพันธุ์ แล้วก็ขาย พอจะหมดฤดูช่วงเดือนนั่นน่ะ สิงหาคมจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็เก็บต้นไว้อีก แล้วก็ดูแลจนว่า ครบฤดูของเดือนมกรากุมภาเพิ่นก็ มาเริ่มปลูกใหม่จั่งซี้น่ะค่ะ คือเพิ่นจะเก็บอันต้นของ pelargon mårbacka ตัวเนี้ยค่ะ ตัวสีที่เปียวถืออยู่เนี่ยค่ะ ดอก mårbacka เขาจะออกสีโอรสนะคะ เป็นพันธุ์หายากมากที่สุด อายุได้ประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ เพิ่นก็เก็บไว้ในโรงเนี่ยค่ะ ในช่วงหน้าหนาว เพิ่นก็เก็บให้ความร้อนไว้นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นการมาบอกเล่าเรื่องดอกไม้ในต่างแดน หวังว่าวิดีโอนี้พี่น้องสุผู้สุคนสิ ถูกใจเด้อค่ะ จั่งใดก็ติชมหรือเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ บ๊าย